สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mirm นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย NutserX วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบคัมภีร์นะครับว่าระบบคัมภีร์นี้นะครับมันมีความสามารถและมีความพิเศษให้กับตัวละครเราอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติมเกมมือถือนะครับผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกันนะครับร้านชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเติมเกมมือถือราคาถูกที่สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วในการตอบแชทนะครับร้าน Stella Gold Plus นะครับยินดีให้บริการนะครับและสำหรับใครที่อยากเติมเกม Eversoul เรามีโปรโมชั่นให้ดังนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นนิเกะเราก็มีนะครับก็ใครที่เติมเกมแล้วนะครับอย่าลืมนะครับบอกมาจากช่อง NutserX ด้วยนะครับจะขอบคุณอย่างเป็นพิเศษเลยนะครับโอเคทุกคนวันนี้มาพบกับผมนะครับนาย Nutser ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับในส่วนของระบบนะครับคัมภีร์นั่นเองนะครับว่ามันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยแล้วกันในส่วนของระบบคัมภีร์นะครับเราจะเข้ามาในสู่หน้านี้ได้อย่างไรนะครับให้เรากดสามขีดด้านบนขวามือนะครับและไปกดที่คำว่าคัมภีร์นะครับจะมีแถบหน้าต่างขึ้นมาอีกอันนึงนะครับมันจะมีคำว่าหัวข้อสงครามนะครับผจญภัยช่างฝีมือและรายการโปรดนะครับให้เรามาดูที่ระบบสงครามก่อนนะครับเป็นอย่างแรกนะก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเราสามารถยัดของหรืออุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้นะครับย้ำนะอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้นะครับยัดใส่เข้าไปในสมุดนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆแล้วกันเนาะก็คือคัมภีร์นั่นแหละนะครับอ่ะอย่างเช่นอันนี้นะครับผมเล่นสายเวทนะครับหรือว่าเล่นนักเวท Sorcerer นะครับผมจะต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะอยากได้ status อะไรนะครับตรงนี้เนี่ยผมเห็นแล้วนะครับผมอยากได้พลังทำลายและพลังเวทบวกขึ้นอีกสี่นะครับผมยัดแหวนอันนี้เข้าไปเลยนะครับนี่นะครับเราสามารถยัดแหวนเข้าไปได้นะครับและเราสามารถหาแหวนอีกวงหนึ่งมายัดเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้ status ทั้งหมดตรงนี้นะครับคือถ้าเกิดยังยัดไม่ครบก็ยังไม่ได้ status นะครับต่อมานะครับคำว่าผจญภัยเห็นไหมครับผมสามารถยัดได้อีกวงหนึ่งแล้วนะครับพอผมยัดเนี่ยผมจะได้ในส่วนของ status ป้องกันนะครับนี่ยัดเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ CP เราจะเพิ่มขึ้นไปด้วยในส่วนของตรงนี้วิธีการเพิ่ม CP ง่ายๆโดยระบบคัมภีร์นะครับคอนเทนต์ในวันนี้นะคอนเทนต์ในวันนี้ละกันนะครับก็ตั้งชื่อปกไปเลยนะครับเพิ่งคิดออกเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมมากมายนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเขาก็กำหนดเวลามาให้นะครับเราสามารถบวกของตรงนี้ให้เป็นเวลห้าได้นะครับและเราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี จากการล่าเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็เรามาดูได้นะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะนะครับผมก็ใส่ตรงนี้ไว้อยู่นะครับก็คือได้รับ อี เอ็กซ์ พี จากการล่าเนาะนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าเราอยากได้อะไรเราก็มาทำนะครับเราจะทำของพวกนี้ได้อย่างไรนะครับเราไปที่นี่เลยนะครับ บางชิ้นบางอย่างนะครับ เราจะต้องใช้ในส่วนของการสร้างนะครับ สร้างบางอย่างขึ้นมาเพื่อเอาของพวกนี้นะครับ ไปยัด เราจะได้ status ขึ้นมานะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆหาอัญมณีแดงไม่ได้นะครับ เราสามารถกดไปที่สถานที่ได้รับและไปขุด น้องเขาได้นะครับ ตามนี้เลยเนาะก็ง่ายๆนะครับสำหรับในส่วนของการสร้างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการสร้างพวกหัวนะครับชุดเกราะนะครับผ้าคาดเอวนะครับ หรือว่าแล้วก็รองเท้านะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของคัมภีร์และเข้าก็ทำการยัดเข้าไปนะครับ เราจะได้ status ต่างๆ จากพวกนี้นะครับ อย่างที่รู้ๆกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เล่นเกม เมียโฟมาแล้วนะครับ ระบบตรงนี้นะครับสำคัญต่อ status หรือว่า CP ตัวละครมากๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเรา ไม่ได้นะครับ เรากดไปที่ตลาดอาจจะมีขาย ถ้าไม่มีขายเราทำเองนะครับ เราก็ได้การเจาะเกราะทะลุพลังป้องกันไปแล้วนะครับสี่เนาะได้คีอีกห้านะครับ ในส่วนของนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ สบายๆ เล่นๆ ยัดๆกันไปนะครับผจญภัยสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนรายการโปรดนี้ยังไม่มา ยังไม่พบเนื้อหานะครับ ก็หลักๆ แล้วระบบคัมภีร์จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ ผมแถมให้อีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เกมนี้นะครับ เมียเอ็มนะมีระบบของการคงทนด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกู้ เอ็กซ์ พี ได้เช่นกันนะ แล้วก็ระบบตรงนี้นะครับ บางชิ้นบางอย่างนะครับ ถ้าเกิดตัวละครเรานะครับ น้ำหนักเยอะเกินไป ตัวละครเราจะเดินช้านะครับ ตัวละครเราจะเดินอืดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปขายของกันด้วยนะครับสำหรับถ้าเป็นในส่วนของน้ำหนักนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในส่วนของอ่าความคงทนของอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถกู้คืนได้นะครับ หรือว่าไปซ่อมนั่นเองนะครับ การไปซ่อมก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็กดไปที่แมปนะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้นะครับ ผู้จำหน่ายอาวุธโพชอนนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลยนะ แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายไปนะครับ ก็ตัวผมจะเป็นขี่นกนะครับ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วทำการซ่อมอาวุธนะครับ ซ่อมอาวุธก็คือซ่อมอย่างรวดเร็วทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ผมซ่อมทั้งหมดเนาะ นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ อ่า อาวุธที่ มีความคงทนสูงสุดแล้วนะครับ ก็ พยายามดูกันด้วยนะครับ ว่าเราของพังหรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อยมาซ่อม นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับหอกของผมก็บวกห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบวกอันนี้ขึ้นห้านะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ได้ถึงวันที่ สี่ เมษายนเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอามาทำกิจกรรมได้เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับระบบคัมภีร์นะครับ อย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ มันอยู่ถาวรนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรยังไง มันอยู่กับคุณไปตลอดนะครับ ก็บวกสามก็ง่ายๆนะครับ สบายๆ พยายามทำให้ครบนะครับ แล้วก็ดูก่อนนะครับว่าเพื่อนๆเล่นสายอะไรนะครับ ต่อให้เป็นสายทำลายนะครับ คุณก็ได้เวทไปด้วยนะครับ หรือจะเป็นสายแม่นยำคุณก็ได้ไปด้วยนะครับ ไม่ว่าตัวละครอะไรนะครับ เราสามารถยัดเข้าไปได้ก่อนนะครับ แต่หลักๆแล้วผมขอให้เอาพวกการทำลายแล้วก็พวกพลังเวทแล้วก็พวก เอ็ม พี หรือว่า จะเป็นในส่วนของอ่าการโจมตี monster ก่อนก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเอาความแรงไว้ก่อนนะครับ พวกหลบเอ่อพวกหลบหลีกนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ หลบหลีกจะไปใช้ในส่วนของการ พี วี พี นะครับ หรือการลง war นั่นเองนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยผมเหลืออีกอันหนึ่งผมก็ได้แล้วเห็นไหมลด damage นะครับ หลักๆ หลักๆ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ พยายามไล่ทำของที่เป็นสีดำก่อนนะครับ พอเราทำครบมันจะขึ้นเป็นระดับสีเขียวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำตรงนี้บวกห้าแป๊บเดียวก็ยัดได้แล้วนะครับ ได้ได้แม่นยำแต่จริงๆแล้วแม่นยำก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมก็มารีวิวให้เพื่อนดูประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเพิ่ม CP ง่ายๆให้กับตัวละครคุณนะครับสำหรับสายฟรีก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ พยายามที่จะเก็บของแล้วทำการออมเงินไว้สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อทำการ ตีบวกของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับสำหรับตัวละครเพื่อนคนไหนนะครับที่ยังได้ร่างอวตารนะครับ เป็นสีเขียวอยู่ก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นยานพาหนะที่เป็นสีเขียว หรือเป็นสีธรรมดาก็เล่นได้นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เป็นสีเขียวหรือสีดำก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเอาของที่มันเป็นระดับ rare หรือเป็นระดับ epic นะครับ เอาแค่พอดีพอนะครับ เรายังเล่นได้อยู่นะครับ ในส่วนของนี้นะครับ ก็ผมรีวิวแบบรวดเร็วให้ฟังกันละกันนะครับสำหรับการเพิ่ม CP โดยระบบคัมภีร์นะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ากับเมียเอ็มนะครับ สวัสดีครับ